ใส่เสื้อ low cost ไม่ได้ใส่ยี่ห้อลาคอ cost คนทุนต่ำทำอะไรก็มีกำไรอยู่แล้วครับส่วนคนทุนสูงนั้นเขาก็ต้องใช้ความพยายามมากในการรักษาทุนของเขาส่วนผมนั้นคนทุนต่ำแค่ทำนิดๆหน่อยๆผมก็มีกำไรแล้วไม่จำเป็นต้องลงทุนสูงเพราเราคนทุนต่ำ คนทุนต่ำสำคัญที่สุดคือมองเป้าหมายเป็นหลักครับอยากได้อะไรให้มันชัดแจ้งดังแสงตะวันแล้วมุ่งเป้าอย่างเดียวไม่สนใจสิ่งแวดล้อมรอบข้างว่ามันจะเป็นยังไงเช่นผลอยากมีรูปร่างและหุ่นที่ดีเนี่ยผมไม่ได้สนใจหรือว่าผมจะเหนื่อยจะยากจะอะไรแค่ไหนผมอยากมีเงินออมผมไม่สนใจว่าผมจะต้องกินดีอยู่ดีขอแค่สิ้นเดือนในบัญชีนั้นมีเงิน ตามเป้าที่ผมอยากออมจบไม่ต้องเรื่องมากไม่ต้องมีรายละเอียดวางเป้ายัางไงพุ่งไปอย่างนั้นที่เหลือค่อยว่ากันอย่างอื่นเอาไว้ก่อนเหมือนลูกธนูครับมันไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างหรอกมันสนใจแค่เป้าตรงกลางอันนะ่ะเข้าไม่เข้าแค่ถูกเป้าก็จบแล้ว I'm psychotic, but they like it like that. It's like every time the conversation changes, and I want you right back.